สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันกับผมเช่นเคยนะสักเหล็ก วันนี้ก็มีพระเครื่องพระแท้มาแบ่งปันความรู้นะครับ มาแบ่งปัน FC นะครับ องค์นี้ก็เป็นพระกุวัดคูสลอดนะครับ เมืองกรุงเก่านะครับ พิมพ์จันลอยดัดแปลงมาจากพิมพ์ทรงหนุมาน แต่ตัดแค่องค์พระกับฐานนะครับ ผสมผงเก่าและปลุกเสกโดยหลวงพ่อปานวัดบางนมโคบรรจุกุที่วัดคูสลอด นะครับ ประมาณปี 2460 นะครับนี่แล้วก็บรรจุกุไว้ที่วัดคูสลอด แล้วก็แตกกรุออกมานะครับ ในปี 2506 นะครับ องค์นี้เนี่ยเอาไว้ดูคราบกุ ของสมเด็จบางขุนพรหมกุใหม่ได้เลยนะครับคราบกุเดียวกันนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์จันลอย กุวัดคูสลอดหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นพระที่เล่นง่ายจบง่ายนะครับ พุทธคุณโดดเด่นองค์นี้ก็เป็นพระที่แข็งแรงเลี่ยมทอง โบราณหนาๆเลยนะครับ ห่วงใหญ่มากนะครับ FC นี่เอาไว้พิจารณากันนะครับหมื่นต้นๆเนาะนะครับพระสวยนะครับ แล้วก็ใครมีแบบนี้สวยๆก็ยินดีรับเช่านะครับพระเครื่องของหลวงพ่อปานถ้าเป็นเนื้อดินเนี่ยราคาหลักแสนแล้วนะครับ วัดกูสลอดก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนที่ชื่นชอบพระเครื่องของหลวงพ่อปาน อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ 0835936287